นี่นะครับก็เป็นโซนนิสิตนะครับ ซึ่งเข้ามาจากทางประตูงามวงวานสามนะครับ เมื่อกี้เดินไปซื้อของมาครับก็เลย วนมานะครับไหนๆก็วนมาแล้วก็ถ่ายอีกรอบนะครับ อันนี้เป็น เป็นอะไร ขายน้ำนะครับขายน้ำ นั้นสตรอเบอรี่นะ ก็ยังระวังชนคน นี่นักศึกษาลูกชิ้นปิ้งทอดเนี่ย สบู่สมุนไพร โอ้คนเยอะมากเลย อันนี้ต้องชู ชูนะครับ โอ้จะไปทางไหนดีเนี่ย อันนี้ต้องต้องเกาะเกาะไหล่เพื่อนไหมครับ กลัวหลงนะครับ น้องอะไรอ่านี้บราวนี่ไหมตัวเอง ไหมเตรงอ่า ดูดเพลินเลยดิโอ้มีแต่ผู้ชายนะครับ อันนี้ดีกว่า สายไหมนะครับ นมปั่นเวทมนต์ เกี๊ยวซ่าเลือดกรุ๊ปไลนะครับ โอ้ยยัง ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ เฮ้ยทำไมมีแต่คนถ่ายวิดีโอร้านนี้นะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ขายดิบขายดี หมูย่างอันยอง อ๋อเหมือน เหมือนมีคนกระซิบว่าเป็นดารานะครับ อ๋อมีหน้าเขาถึงถ่ายกันนะครับอ่าโอ้หลุดมาได้ครับ หลุดมาได้ครับร้านนี้
สตรอเบอรี่นมสดไหมครับขวดละสามเก้าสามขวดร้อยครับผม
ครับ ร้าน
แก้วแก้ว
ร้านนี้เขามีดารานะครับ
ใครเติมวิปแถมฟรีท็อปปิ้งครับ
เช็คเช็คนะฮะ ติดนานเขามีดารานะครับ นี่คืออะไรหมึกย่างครับหมึกย่าง โอ้โหนี่ มี มี โอ้มีมีนางฟ้าด้วยมีนางฟ้าด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับโอ้โห
ล้างแล้วพร้อมหนึ่งค่ะ
ครับหลุดหลุดมาจากร้านนางฟ้านะครับ เพื่อนเพื่อนหายไปแล้วนะครับ ช่างมันครับนี่ครับ หมาล่านรกแตกนะครับ อ่านี่ร้านเดิมนี่หว่า อันนี้ก็หมึกย่างครับ ทออนะครับลูกทับฟ้าดอนเมืองเจ้าเก่า ปลาฉลามขึ้นบก เนี่ย photo booth ครับ photo booth ฉลามขึ้นบกครับฉลามบก
เธออีโก้อร่อย
อี อีโก้สามระดับนะครับเนี่ยครับโอ้โห
สิบสามปีตลอดการคิดสูตรบอกเลยว่าวันนี้ลงตัวแล้ว
นี่คือ นี่คือ
จ้าช่วยซื้อ
อะไรวะ
อยากทำจมูกใหม่จ้าอยากมีเงินทำจมูกใหม่จ้า
อ่านไม่ทันนะครับ
เอส แอล ซี คือราคา
คนครับคนครับ ป๊อปคอร์น โอ้อุตส่าห์อุตส่าห์เลี่ยงครับอุตส่าห์เลี่ยงมือไม่ว่างครับมือไม่ว่าง อ่า พระเจ้าช่วยทอด น้ำทั้งหลายนะครับ ข้าวโพดคลุกเนยอันนี้เป็นร้าน ภาพวาด อ๋อถ่ายรูปครับถ่ายรูป ก็เครื่องดื่มเยอะนะครับ เบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ อันนี้ถ้าเป็นตอกเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นตอกนิสิตในตำนานนะครับซึ่งเมื่อกี้เราเข้าไปมาแล้วนะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลย เนี่ยครับตรงไปก็เป็นโซนเอ็มนิสิตนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายถ่ายตอก
จริงๆ original ของ
ถ่ายตอกอันนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โห เกือบเอาชีวิตไม่รอดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น มุสลิมเกษตรนะครับ
สำหรับชาของเรานะครับแก้วแรก่ไม่เป็นไรครับ
นี นี่
แก้วต่อไปนี่ถ้ากินเด็ดขาดนอนเจ็ดโมงเช้าไปเลยครับพี่
โอ้โหลีลาครับนี่ลีลาลีลา ลีลาลีลา ข้าวโพดคลุกเนยครับอบชีส
ไม่แน่ใจสามารถเข้ามาชิมฟรีก่อน
เฉาก๊วยนมสด
ฟรีแก้วที่สอง
เย็นสุดขั้วนะครับเครื่องดื่มเครื่องดื่ม ครับ Let it go go นะครับ โอ้โหมามาเป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อ่ามีร้านโฟโต้ อีกแล้วนะครับ อ่ามา มาถึงจุดนี้ค่อยเดินกันง่ายกันหน่อยนะครับ กินติมยังจ้า กินติมยังจ้าเรนโบว์โรตีสายไหม อ๋อมีมีเพลงคลอมาด้วยนะครับ อันนี้เมื่อเราเอาชีวิตรอดมาจาก ตอกนิสิตได้แล้วตรงนี้จะถือว่าสบายมากเลยนะ อันนั้นเป็น เค ยู Home นะครับ ร้านนี้นี่สนุกสนานนะครับ เครื่องดื่มนะครับ มาม่า อันนี้เป็นโลโก้เป็นไก่นะครับ ไก่กับปลาหมึก อ่า นี่เป็นเครื่องดื่ม ปังปุริเย่ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวมูลในสิบ นี่เป็น ร้านเครื่องดื่มนะครับ โซนนี้เป็นโซนดรุณพเนจรท่องยุทธภพนะครับ น้ำหอมในรถยนต์ เหตุเกิดจากความเฉาวงเล็บกล้วย มีหอมน้ำหอมไหมครับ ไอ ซองยูนะฮะ เป็นร้านเกาหลี แล้วก็มีญี่ปุ่นนะอูมามินะ น่าน่าจะน่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้มาถึงอาคารสิบเก้านะครับ โอเคครับแล้วก็จะเข้าสู่ โซน โซนต้นไม้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาจังหวะหันไปนะครับ ฟืบอ่านะครับแล้วก็มาจากโซนนิสิตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห เสียงใครโหดมามากแล้ว